อัปเดตแพทเทิร์นที่วางขาย อี พี ห้า สำหรับ อี พี นี้จะนำเสนอเป็นแพทเทิร์นเสื้อลูกไม้ซีทรูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแพทเทิร์นกันเลย ตัวแพทเทิร์นนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ โดยรวมทั้งหมด จะมีไซส์อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไซส์นะคะ สอง เอส S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัว สอง เอส เนี่ย ตัวเขาจะสั้นด้วยนะคะ จะทอน อ่า ช่วงเอว ช่วงบ่าลงมาหารักแร้เนี่ย ทุกๆอย่างจะสั้นลงตามสัดส่วนนะคะ มันไม่ใช่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ X เอ็กซ์ เอส เนี่ย ตัวเขาจะยาวพอๆกันกับไซส์ S นะ แม่หม่องไม่ได้ทำ ถ้าใครอยากได้ไซส์ เอ็กซ์ เอส ก็ต้องบีบจากไซส์ S เอาเองนะคะ แต่ไซส์ สอง เอส เนี่ย มันจะตัวสั้นนะ สำหรับคนตัวเตี้ยตัวเล็ก อ่ะ หรือเด็กกำลังเริ่มสาวที่แบบว่ายังไม่สูงอะนะ ประมาณนี้ ส่วนไซส์นี้ก็จะเป็นปกติตามมาตรฐานนะ ตามมาตรฐานทั่วไปนะคะ ส่วนตัวโครง โครงตัวก็จะมีโครงสำหรับตัด ตัดตัว แล้วก็สำหรับตัดลูกไม้ อ่า แล้วก็ตัดแขน อันนี้เป็นตัดตัว เริ่มที่ชิ้นหน้า คืออันนี้ ชิ้นหน้า กลางหน้า ตัดผ้าหนึ่งชิ้น สันทบตรงนี้นะ ทำสันทบไปให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็ต่อเต้ามา ต่อตามภาพนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากเย็บ เอ่อ หลายๆต่อก็เอาแพทเทิร์นตัดเจียนอันนี้ออก แล้วก็แพทเทิร์นมาต่อกัน ต่อกันเสร็จแล้วตรงเนี้ย เราก็ไม่ต้องเย็บเกล็ดอ่ะ มันจะหลวมขึ้นนิดหน่อยนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครแบบรู้สึกว่าไม่อยากเย็บเกล็ดนี้ แต่ไม่อยากให้หลวมขึ้นนิดหน่อย ก็เก็บด้านข้างเข้าไปอีกนะ เอาไม้บรรทัด เอาดินสอขีดปื๊ด มันนี้มาเลียวหายที่เอว เอว เอวด้านล่าง ใต้เอวนิดหน่อย มันก็จะแบบตัวเล็กเหมือนเราเก็บเกล็ดตรงนี้ แล้วเราเก็บ เก็บตรงนี้นิดเดียวเอง ส่วนนี้คือใช้ตัด ซีทรู ค่ะ ตัวนี้ตัดปกนะ ตัวนี้ตัดปก นี่ตัด ซีทรู นี่ให้ไปแบบนี้นะคะ ส่วนตัวชิ้นหลังก็อันนี้ก็คือตัดชิ้นหลังกลางหลัง นี่ด้านข้าง อันนี้ตัด ซีทรู นะคะ ขนาดตัดนะ จำนวนไม่ใช่ขนาด จำนวนตัดก็อันนี้สองชิ้น อันนี้สองชิ้น ทั้งตัวนอกและซับในนะ ในแพทเทิร์นจะเขียนบอกละเอียดเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้ใช้ตัดลูกไม้ ตัวนี้จะไม่ได้แผ่สันทบให้ ก็จะเป็นแค่นี้ เราก็ไปวางสันทบตรงนี้ วางสันทบ ก็จะได้แบบนี้ เราไม่ต้องกิ้งก็ได้ค่ะ เราก็ขึ้นรูปบนตัวหุ่นเลย อ่ะ หรือถ้าเราอ่ะใช้ลูกไม้แข็งเราก็กิ้งแล้วเราก็เซาะตามนี้ ที่ใช้แข็งกว่าตัวนี้นะคะ ที่เป็นช่อๆแข็งๆอ่ะ เราก็สามารถเซาะตามเส้นแบบนี้ได้ แต่แม่หม่องไม่แนะนำอ่ะ ทุกอย่างอ่าขอให้ขึ้นหุ่นด้วยแล้วกันจะได้สวยนะ ทำทีเดียวเสร็จนะ ไม่ต้องมีการแก้ไขนะคะ คืองานถ้าเกิด เอ่อ ส่วนอื่นมันสวยแล้วมันมายับย่นอยู่จุดเดียวอ่ะ มันน่าเกลียด มันไม่สวย นี่คือชิ้นหลังสำหรับวางลูกไม้นะคะ ก็วางตามนี้ แล้วก็ใส่หุ่นเหมือนกัน ชิ้นหลังอ่ะ แม่หม่องทำงานแม่หม่องก็ใส่หุ่นนะ ถ้าใครไม่อยากใส่หุ่นก็เก็บ เก็บเกล็ดได้ เก็บเกล็ดแล้วก็เอามาครอบ แต่การเก็บเกล็ดอ่ะ แม่หม่องก็ว่าดอกมันจะหายไปในบางกรณีนะ หรือถ้าเป็นลูกไม้แบบเนี้ย ที่มีปัก ลูกมุกลูกอะไรพวกเนี้ย อ่ะ การเย็บเกล็ดมันก็ลำบาก เราสู้เราไถมันออกไถมันออกขึ้นหุ่น มันสวยกว่า แล้วมันดูแพงดูมีราคานะคะ เราเรียกราคาได้ ส่วนตัวนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่ขึ้นจากแพทเทิร์นนี้จริงๆนะคะ ก็ตามนี้ ปกแบบตัด เข้าชนกัน อ่า แล้วก็ตัดแหวกออกแบบนี้ ปกเหลี่ยมแบบตัดนะคะ ตามนี้ สนใจสั่งสินค้าก็ดูรายละเอียดตามแพลตฟอร์มแล้วแต่แพลตฟอร์มไปนะคะ อย่างเช่นตตเราก็มีตะกร้าเนาะ เดี๋ยวแม่หม่องใส่ลิงก์ไว้ที่ตรงนี้นะคะ